หรั่งพาไปสวัสดีค่ะ วันนี้ที่พาทุกคนมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะทุกคน
หรั่งพา เผา
ไป
พา
<laughs> พามาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพามาเก็บป่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งหวานจะโชคดีหรือเปล่าวันนี้
ผึ้งหวาน
ไปดูกันเลยค่ะ
ผึ้งหวาน
ไปกันเลย โอเค let's go.
Yeah, let's go to the wood, to the wood, to the wood. Let's go, let's go, let's go. Round, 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 round.
ไปค่ะ
Big, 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 big road.
Come on.
Let's go, let's go, let's go.
Come on.
Come on, come on, come on.
เจอแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ โอ้โห เป็นดอกงอๆ อย่างนี้ สวยงาม
Den var beautiful, huh?
Yeah, beautiful. อุ้ยสวยมากค่ะ ดอกนี้ค่ะทุกคน เห็นไหม ไปต่อค่ะ เพิ่งเจอดอกแรกนะคะ นี่ค่ะทุกคนที่มาเจอ เจอแล้วค่ะ นี่เห็ดผึ้งหวานนะคะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ดอกที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยค่ะทุกคนค่ะ เก็บไปด้วยตัดขาไปด้วยเลยนะคะ คลิปนี้เนาะ โอ้ยดอกสวยมากค่ะทุกคน ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ โอ้ยเน่าค่ะ ตัดทิ้ง น้องหอยทาก นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ ไปเอาดอก สามดอกเนี้ย แฟนเดินมาไม่เจอเห็ดนะทุกคน บอกแล้วฝรั่งตาไม่ค่อยดี สู้คนไทยตาคนไทยไม่ได้ เดินมาก่อนแล้วก็ยืนเฝ้าเห็ด แต่มองไม่เห็นเห็ด <laughs> ยืนเฝ้าเห็ดแต่มองไม่เห็นเห็ดนะคะ อุ๊ย อันนี้เขาแบบว่า สวยค่ะ โอเค ดอกนี้ ไปต่อค่ะ ดอกนี้แก่หรือเปล่า ไม่แก่มากค่ะ พอได้ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่มีหนอนเนาะ อุ๊ย อันนี้หนอน หนอนแบบ หนอนแบบเต็มที่ค่ะ ขาก็เอาไม่ได้ค่ะ ทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ มาไม่ทันน้องหนอนซะแล้วค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกแล้วค่ะทุกคน ป่าเนี้ยเป็นดงเห็ด เป็นดงเห็ดผึ้งหวานเลยนะคะทุกคน แต่ว่าปีนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อากาศเปลี่ยน หรือฝนไม่มาตามฤดูกาลหรือยังไงไม่รู้ค่ะ เข้ามาช้า แล้วก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะทุกคน ปีที่แล้วอ่ะ เยอะมากนะคะ ปีที่แล้วที่ได้อบกลับไทยด้วยนะคะ ปีที่แล้วอ่ะ ปีนี้ อุ้ย ได้ทีละไม่กี่ดอกเองค่ะ ได้ไม่เยอะ นี่ค่ะ ขาเขาชอบเน่านะคะ เพราะว่าต้องตัดทิ้งเยอะหน่อย แมลงหนอนมากินก่อน แต่ว่าดอกนี้สวยมาก ดอกนี้ค่ะ ด้านล่างยังขาวอยู่ โอเคค่ะ สวยงาม ปิดรูเขาก่อน ปีหน้ามาเอาใหม่ ดอกเล็กสวยงามค่ะตัวนี้ เพิ่งเกิดใหม่ น่าจะได้ไม่กี่วันเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดอกเล็กเขานะคะ นี่ น้องหอยทากกินไปครึ่งดอก แล้วก็ตรงนี้มีสามดอกค่ะ มา เรามาเริ่มเก็บดอกแรกเลย อยู่ที่เดียวกันสามดอกค่ะ ปีนี้แห้งมากๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ คืออะไร แล้งหรืออะไร แห้ง ฝนไม่ตก นี่ค่ะ มาต่อดอกนี้ค่ะ จะมีให้เราได้หรือเปล่า อุ้ย ดอกนี้เหลือแต่ <laughs> โดนน้องหอยทากกินไปค่ะทุกคน พอได้นิดหน่อย <laughs> แล้วมาเอาตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้มีสองดอกนะคะ ดอกเล็กเขาตรงนี้ แล้วก็อันนี้แมลงไป ได้นิดนึงก็เอาค่ะ เพราะว่าปีนี้หายากนะคะ <laughs> นี่เอาไหมอะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ ดอกเล็กนี้ที่เอาไว้ก่อนนะคะ ที่เจอดอกเล็กเนี่ยเยอะมากนะคะ แต่ว่าปล่อยทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอารอบต่อไปนะคะ นี่ที่เจออีกดอกหนึ่งตรงโน้นนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ยดอกเล็กเขาเยอะมากเลยนะคะเพิ่งขึ้น แต่เขาไม่ได้น้ำเนาะไม่ได้ฝนนะคะ มันแห้งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ ดอกนี้ก็โดนน้องหอยทากกินไปเรียบร้อย ครึ่งดอก นี่ค่ะ ก็พอได้ ดีกว่าไม่มีให้เอาอะค่ะ ค่ะ ที่ได้วันนี้ค่ะ You see? Huh?
You go around, eller?
Go allow. You see something?
Yeah.
How much she gets?
Little bit.
1, 2, 3. Okay.
I find one beautiful.
Yeah, everyone. นี่แฟนได้ <laughs> สองดอกสามดอก บอกแล้ว ตาฝรั่งกับตาคนไทยใครจะชนะ นี่ค่ะ ตาคนไทยได้หลายดอกแล้ว
Look like shit.
นี่ตาฝรั่งค่ะ ตาฝรั่งได้สองดอกสามดอกนะคะ
More beautiful.
<laughs>
Must go around now.
โอเค
Now we have food for three.
คนที่มาเจอเห็ดทรัคคันตารันนะคะคัตทันตารันนะคะ ดอกใหญ่มากค่ะทุกคน เนี่ย เห็ดดำนั่นแหละค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าเห็ดดำนะคะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากนะคะเก็บเลยค่ะ เห็ดดำเนี่ยเขาเอาไปลาบนะคะ เมนูลาบอร่อยที่สุดเลยค่ะ เห็ดเนี้ยค่ะ ลองทำดูนะคะ Have Mickey รู้สึกว่า เดี๋ยวเขาคงออกเยอะค่ะ เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย ออกเยอะมากเลยค่ะ
Yeah.
นี่
Yes.
ทุกคนมาเจอเห็ดดอกเล็กค่ะ ดูค่ะ ดอกเล็กเห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่โดนตายไปแล้ว โดนน้องหอยทากกินไปแล้วค่ะ นิดนึงค่ะ เอาตรงนี้ก่อนนะคะ มีอยู่ดอกหนึ่ง โอ้ย นิดนึงก็เอา <laughs> ปีนี้เป็นปีที่หายากมากๆเลยนะคะทุกคน <laughs> เห็ดผึ้งหวานทางใต้ ทางโกเทนเบิร์กเนี่ยค่ะ ป่าแห้งมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ปีนี้ป่าแห้งแห้ง ป่าแห้งมากค่ะ แล้วก็ฝนไม่ค่อยตก สภาพอากาศก็ไม่ได้ เห็ดก็เลยขึ้นไม่ได้นะคะ ไม่มีฝนเนาะ ไม่มีความชื้น ไม่มีฝน แล้วก็พอตอนนี้ฝนเริ่มตก สภาพอากาศก็หนาวอะค่ะ หนาวเย็น ไม่มีความแบบ เขาก็เลยขึ้นไม่ได้มั้ง ไม่รู้สิ ปีที่แล้วอะเยอะมากๆค่ะ ป่าเนี้ย เยอะมากจนที่ต้องเก็บเอาไปอบกลับไทยด้วยนะคะ เอากลับไทยตั้ง ที่เก็บปีที่แล้วนะ ป่าที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ เก็บอบเอากลับไทยอะค่ะ คือเราอบได้ประมาณ 10 กล่องอะค่ะทุกคน ทิพย์อบได้เยอะมากค่ะ ปีที่แล้ว ปีนี้แม้กระทั่งจะเอาแช่ช่องฟรีซไว้กินหน้าหนาว ฤดูหนาวยังหายากเลยค่ะ ทุกวันเนี้ย หายาก ตอนนี้ยังหายากเลยค่ะ แต่ก็โอเค ได้นิดหน่อยค่ะวันนี้ ดีกว่าไม่มีให้กินเลย <laughs> ปีนี้ยังไม่มีเห็ดแช่ช่องฟรีซไว้กินหน้าหนาวเลย ปีนี้ทิพย์ได้อยู่ช่วงภาคฤดูหนาวด้วยเนาะ แล้วเนี่ยค่ะทุกคน ได้วันนี้ค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่ได้ประมาณนี้ค่ะ